ครับ สวัสดีครับ พบกับผมต้นวัตถุมงคล และเครื่องรางนะครับ วันนี้จะพามา ศึกษานะครับ ขุนแผนกรุวัดอัมพวันนะครับ จังหวัดนนทบุรี นะครับ จะ หรือว่าเลือกเต็มๆนะครับ วัดอัมพวันนะครับ ตำบลบางด้วนนะครับ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นะครับ ก็วันนี้ได้นำพระ ขุนแผนสอง พิมพ์นะครับ มาศึกษานะครับ ก่อนอื่นก็ขอหยิบยกไปนะครับ เรื่องขุนแผน กุวัดอัมพวันนะครับ มีการถกเถียงกันนะครับ ว่าพิมพ์เหมือนกับ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ แต่พิมพ์นี้ว่าเป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับผม มาดูครับเขาว่าเป็นพิมพ์อกใหญ่นะ จะจริงหรือไม่จริงนี่ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้การันตีว่าของผมเป็นของแท้นะ ผมย้ำนะ ผมไม่ได้การันตีว่าของผมเป็นของแท้ ผมซื้อมานำมาเพื่อศึกษานะครับ ผมนำมาเพื่อศึกษา เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ท่านใดคนไหน รู้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับพระกรุ ก็ ติชมและบอกผมและแนะนำผมด้วยนะ และแนะนำผมด้วย นะครับผมมาดูครับ จะคล้ายคลึงตามที่เขาว่าไหม นะครับ ดูครับ ความสวยของพระนะครับ ก็ไม่สวยหรอกครับ <laughs> ดูครับ เริ่มผุพังแล้วครับ ไม่ได้ใส่กรอบนะครับ ดู ด้านหลัง อันนี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ ถ้าผมดูผมก็ว่าสวยนะ เขาบอกว่าเป็นพิมพ์อกใหญ่เขาว่าอย่างเงี้ย แต่จริงไม่จริงอ่ะผมก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยมานำมาศึกษาแบ่งปันความรู้นะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับ ทุกคนดูนะครับ คนที่ชอบพระกุก็แล้วกัน ดูความละเอียดอ่อนด้วยของเนื้อกระเบื้องนะครับ ถ้าใครดูเป็นบอกผมด้วยนะครับ ดูนะครับ ชัดๆนะครับ นะ ครับผม ชัดนะ ดูครับ ดูพระพักตร์นะครับ <laughs> สิ้นสังคติเอ้ยเขียนนะดูครับ ผมก็มีผมก็มีความรู้เรื่องทางด้านนี้นะ ผมก็เอามานำมาทำคลิปนะครับเพื่อศึกษาเหมือนกันนะ นะครับดูครับ พอดีเบื้องเป็นกระบอกผมนี่เด้อครับ <laughs> ดูครับถ้าใครดูเป็นนะ ดู ครับผม นะครับชัดนะครับ ชัดนะ ดูครับสวยไหมครับดูครับ พระกูนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากมายนะครับ เซียนพระนะครับแต่ไม่เอ่ยนามท่านก็แล้วกันว่าเป็นพระแท้ แต่ยังไม่ในยอมยอมรับนะครับ ยอมรับในสากลของพระ เครื่องนะครับ ยังไม่ยอมรับนะครับแต่ก็เริ่มจะ มีคนเช่าเล่นหานะครับ อยู่ประมาณหกเจ็ดแปดร้อยนะครับ ของผมได้มานี่ก็ <laughs> ราคาเท่าไหร่อะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย สององค์ห้าร้อยกว่าบาทครับ นะครับ จริงๆมีสามพิมพ์นะของเขาอ่ะ โอ้อันนี้เป็นพิมพ์อกใหญ่นะ แต่พิมพ์นี้ผมลืมนะครับต้องขอโทษด้วย พิมพ์นี้ผมลืม นะครับ ผมลืมชื่อพิมพ์ไปเลยนะ ต้องขอโทษด้วยครับถ้าใครรู้ก็ ติชมผมได้นะ มีพิมพ์ที่สามอีกด้วยนะ แต่ผมเช่ามาสององค์ ตังค์ไม่เยอะ นะครับ ก็ดูครับ ดูครับ พิมพ์นี้นะครับแต่ต้องขอโทษด้วยไม่ไม่ทราบ ชื่อพิมพ์นะ ชื่อพิมพ์ผมไม่ทราบนะ ผม <laughs> ไม่ทราบ นะครับ ก็ มาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ถ้าพูดผิดพูดไม่ชัดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับผม ดูครับ ด้านหลังครับผม เดี๋ยวองค์นี้จะขอซูมมือครับผม จะชัดครับ องค์นี้ก็สวยนะผมว่า ดูครับ เอาชัดๆเลยอ่ะ ชัดนะครับ ชัดนะ ดูครับแตกลายงาเขาเอิ้นนะ ครับผม นะครับ นะ ใครมากไปก็ไม่ชัดนะครับ ก็ วันนี้ ในนำพระนะครับ ของกุวัดอัมพวันนะครับมาศึกษาและเรียนรู้นะครับ ก็ ถ้าผม พูดผิดประการใดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่พูดไม่ชัด <laughs> หรือยังไงพูดไม่ต้องนะครับข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับก็ ติชมผมได้นะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ ถ้าใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระขุนแผนสุองค์นี้ก็ แนะนำผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก็ อี พี หน้า จะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ